วงในมาเองลุ้นความสัมพันธ์อั้มพกรีเทิร์นจริงหรือไม่ค่ะ กลายเป็นประเด็นทันทีหลังมีภาพไฮโซพกประธานวง ได้เดินทางไปให้กำลังใจซุปตาตัวแม่อย่างอั้มพัชราภา ที่งานอั้มอั้มแฟร์จนแฟนๆพากันลุ้นว่าอาจกลับมาสานสัมพันธ์อีกครั้ง ล่าสุดพี่เอสุภชัยได้ออกมาไขข้อสงสัยแล้วว่า พี่พกเป็นเพียงสปอนเซอร์เท่านั้น พร้อมยืนยันว่าตนเองนั้นเป็นคนติดต่อให้มาร่วมงานสนับสนุนโดยตรง ซึ่งเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวนั้นต้องให้อ้ำเป็นคนออกมาตอบเองค่ะ ขณะเดียวกันพี่เอยังพูดถึงเหตุการณ์ที่อ้ำเกือบโดนเป็นลมกลางวงสัมภาษณ์โดยเล่าว่าในวันนั้นตลาดคนแน่นมาก อีกทั้งอ้ำทุ่มเททำงานจนแทบไม่ได้นอน นั่งเช็คงานจนถึงตี 5ก่อนจะมาลุยงานต่อทันทีทำให้ร่างกายอ่อนล้าเกือบหมดแรง แต่ย้ำว่าอ้ำเป็นคนใส่ใจทุกรายละเอียด เพื่อให้ทุกงานในร้านมีการขายดีและได้กำไรอย่างถ้วนหน้าค่ะ